HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท โปรเฟสชั่นแนล เวสต์ เทคโนโลยี 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน อย่างที่ทราบกันว่าบริษัทเนี่ยดำเนินธุรกิจทางด้านบำบัดกากอุตสาหกรรม ทั้งที่เป็นอันตรายและไม่อันตราย ฉะนั้นความที่เราจะต้องสัมพันธ์กับชุมชน และสิ่งแวดล้อมรอบโรงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนหนึ่งที่ทางบริษัทจะละเลยไม่ได้ก็คือการให้ความสนับสนุนกับทางโรงเรียนนะคะ อย่างที่ผ่านมาทางบริษัทเนี่ยมีกิจกรรมมากมายกับทางโรงเรียนจำนวนมากมายในเขตวัฒนานคร เช่น โรงเรียนสารคุณสโมสร ได้ทำโครงการเกษตร อันได้แก่โครงการเลี้ยงสัตว์ โครงการปลูกพืชต่างๆ เพื่อมาใช้เป็นอาหารเสริมในการให้อาหารกลางวันเด็กนะคะ ตลอดจนโครงการพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียนด้วยการมอบโทรทัศน์รุ่นใหม่หรือสมาร์ททีวีเพื่อใช้ในการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และมีการพัฒนาความรู้ดียิ่งขึ้น ตลอดจนส่งตัวแทนเข้าอบรมและสอนนักศึกษาในนามมูลนิธิสร้างคนเก่งคนดีศรีสังคมนะคะ และที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทก็ได้มีการแจกจักรยาน เพื่อให้กับเด็กยากจนที่ต้องใช้จักรยานเป็นพาหนะในการมาเรียนหนังสือ และมอบทุนให้กับหลายสิบโรงเรียนเพื่อให้กับเด็กยากจนมีโอกาสได้เรียนหนังสือนะคะ นอกจากนั้นบริษัทยังช่วยสร้างและซ่อมแซมอาคารต่างๆ ห้องน้ำหรือทางเดินที่มีปัญหาทางบริษัทก็จะมีช่างเฉพาะเพื่อเข้าไปช่วยซ่อมสร้างให้โรงเรียนเนี่ยมีคุณภาพมีสภาพที่ดีขึ้น ตลอดจนช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน เช่น แจกถังขยะเพื่อแยกขยะออกจากกันและอธิบายวิธีการแยกขยะเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไป และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่ทางบริษัทได้ให้การร่วมมือสนับสนุนกับทางโรงเรียน เพื่อให้เด็กในวันนี้มีอนาคตที่ดีในวันหน้า และก็ทางบริษัทก็จะร่วมสนับสนุนเช่นนี้ตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง